บูชารกแมว ช่วยเรียกทรัพย์ ส่งเสริมโชคลาภ พกติดตัวไว้ไม่มีจน รกแมวถือเป็นเครื่องรางของขลังที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยมีความเชื่อกันว่ารกแมวเป็นเสมือนเมตตามหานิยม เป็นของขลังที่ดีและหายากมากๆ เพราะปกติแล้วเวลาแมวจะคลอดลูก ก็มักจะต้องไปหาที่แอบคลอดในที่ลับตาคน ทำให้คนไม่ค่อยเห็นรกแมวมากนัก อีกทั้งตามสัญชาตญาณของแม่แมวแล้ว หลังจากคลอดลูกมักจะกินรกของตัวเอง เพื่อเป็นอาหารในการบำรุงกำลังหลังจากคลอดลูกและเสียเลือดเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าแม่แมวตัวไหนที่ไม่กินรกของตัวเอง ถือว่าเป็นแมวนำโชคลาภที่ดีมาให้กับเจ้าของบ้าน ตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณว่ากันว่า ใครสามารถครอบครองบูชารกแมวได้ ถือว่าผู้นั้นเป็นคนที่มีบุญบารมีมาก ช่วยส่งเสริมโชคลาภ เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัวๆ เป็นเมตตามหานิยม มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น และใครที่พบเห็นรกแมวก็จะมีโชคลาภ ดังนั้นใครที่ทำอาชีพค้าขาย หรือมีปัญหาติดขัดทำมาหากิน ไม่คล่องตัว คนดวงตก มีหนี้สินมากมาย คนโบราณว่ากันว่า ถ้าคนนั้นได้บูชารกแมว จะช่วยส่งเสริมโชคลาภ เรียกทรัพย์ ให้เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แถมยังช่วยให้กิจการค้าขายรุ่งเรือง เฮงเฮงปังปัง รวมถึงการเจรจาก็ง่ายขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตา รักใคร่และเอ็นดู จากที่ทำอะไรก็ติดขัด กลายเป็นราบรื่น ไม่มีอุปสรรค การบูชารกแมว ไม่ใช่แค่ยกมือไหว้ แล้วขอในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น แต่คุณต้องจุดธูป5ดอก พร้อมท่องคาถาบูชารกแมวดังนี้ ให้ท่องนะโม3จบ ตามด้วยท่องคาถาบูชารกแมวอีก9จบ จากนั้นให้คุณขอพรในสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง การทำงาน ประกอบอาชีพ ค้าขาย เจรจา ผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตา หรือเรื่องอื่นๆ ที่ต้องการให้ประสบความสำเร็จ ทั้งนี้เมื่อคุณได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว อย่าลืมหมั่นไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย อาจเป็นการช่วยเหลือสัตว์ที่ไร้ที่พึ่ง ให้อาหารสัตว์ หรือคอยดูแลรักษาสัตว์ที่ถูกทำร้าย โดยเฉพาะแมวต้องเน้นให้มากๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องมูเตลูชาแนลด้วยนะครับ